สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเดินเล่นด้วยกันนะคะ ที่นี่ก็คือสวนสาธารณะค่ะ เขียวชอุ่มมากค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ บรรยากาศก็คือร่มรื่นมาก นี่ก็คือ Schloss Schadau นะคะ เป็นปราสาทเก่าค่ะ ข้างในปราสาทก็จะมีร้านอาหารนะคะ วันนี้ก็มีคนมาจัดงานแต่งงานด้วยนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะติดกับทะเลสาบเมืองThunค่ะ มองเห็นทะเลสาบแล้วก็มองเห็นภูเขาด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วิวสวยมาก แก่การมาเดินเล่นพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เงียบสงบแล้วก็ได้ยินแต่เสียงนก แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำ คือถ้าใครต้องการรีแลกซ์ก็คือที่นี่เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งตรงนู้นก็มีคนมาเดินเล่นเหมือนกัน นี่น้องเป็ดลอยน้ำ น้ำก็คือใสมาก สีสวยมากค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีคนมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายนี่ตรงนั้นก็เป็นภูเขาค่ะ ส่วนภูเขาก็หิมะยังไม่ละลายหมดนะคะ ข้างบนก็คือยังมีหิมะอยู่ บรรยากาศดีมากค่ะ น้ำใสฟ้าสวยมาก อากาศวันนี้ก็อยู่ที่ 19 องศาค่ะ มีแดด อากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้าวันไหนอากาศดีก็คือต้องรีบออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็จะวันหนึ่งก็ฝนตก อีกวันก็ร้อน อีกวันก็ลม คือเดาไม่ได้เลยค่ะ อากาศช่วงนี้ ถ้าวันไหนมีแดดก็คือต้องรีบออกจากบ้านค่ะ เพื่อมาเอาแดด เพิ่งจะเข้าใจค่ะว่าแดดสำคัญมากตอนที่มาอยู่เมืองนอกนี่แหละค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบแดดเลย อยู่เมืองไทยก็คือร้อน ร้อนมาก ไม่ชอบแดด พอมาอยู่ที่นี่เห็นแดดแล้วสดชื่นมากค่ะ ถ้าวันไหนมีแดดก็คือต้องรีบออกจากบ้าน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตอนที่มีแดดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าวันไหนมีแดดก็คือทุกอย่างก็คือสวยงามไปหมดเลยค่ะ แบบสดชื่นมาก ช่วงนี้มองไปทางไหนก็คือสดชื่นมากค่ะ เพราะว่าเจอแต่ดอกไม้ ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้ค่ะ เพราะว่าเกสรดอกไม้ จะฟุ้งกระจายเยอะมาก ต้องระวัง ถ้าใครได้มาเที่ยวเมืองThun หรือแวะมาที่เมืองThun ก็อย่าลืมแวะมาที่ Schlossschadau นะคะทุกคน ที่นี่ก็คือบรรยากาศดีมากจริงๆค่ะ มีทั้งปราสาทเก่า มีทั้งทะเลสาบ ภูเขา คือวิวก็คือสวยมากค่ะ ใดๆก็คือดอกไม้ก็สวยมากเช่นกันค่ะ สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ทุกมุมเลยนะคะ เพราะว่าสวยทุกมุมจริงๆ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนเข้ามารับชม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวยังไงเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ